พูดถึงเรื่องการขอทุนดีกว่า
อ่าโอเคครับ
เด็กทุกคน
ไม่ตอบได้ไหมครับ
สามารถขอทุนได้ไหม
อ๋อ
แล้วต้องทำยังไงถึงจะได้ทุน
ได้ทุนได้
อ๋อผมมันจะได้ทุนจากฝั่งอเมริกาเลย แล้วทุนพวกนี้ก็คือให้เปล่าเลย
ใต้โต๊ะทำงาน
อยากถามอะไร
ใคร อยากถามอะไรท่านว่าที่รมตนะครับ
คุณไพบูลย์บอกว่าไปที่ไหนก็เจอแต่คำถามที่ตอบได้ไม่เต็มปาก
<laughs> เอางี้คุยกันถึงประโยคนี้เลยดีกว่าที่แบบพร้อมที่จะลงชิงชัย จากการ
อย่างนั้นแหละ
มันเกิดจากอารมณ์ เราพอเข้าใจแหละคุณเกิดจากอารมณ์อะไรคือมันไม่ไหวแล้วเหรอกับ
อ๋อไม่คือ
ไอทีในประเทศไทยในเชิงการพัฒนาประเทศ
อย่างนี้ตั้งแต่เด็กละคือผมมาแข่งคอมพิวเตอร์ตั้งแต่เด็กแล้วเวลาผมมีจุดที่แบบผมต้องไปรับรางวัลกับรัฐมนตรี ICT กระทรวง ICT ตอนนั้นน่ะแล้วผมไปถึงปุ๊บแล้วผมก็ฟังรัฐมนตรีพูด
ตอนนี้ก็อยู่บนแท่นนะ
เออ งานประกาศรับรางวัลอ่ะพูดเชี่ยอะไรวะ ไม่รู้เรื่องนี่หว่า แล้วมันเป็นความแค้นของผมตรงนั้นแล้วแบบว่าทำไมเราไม่เอาคนที่รู้เรื่องอ่ะขึ้นไปตรงนั้นวะ แล้วผมก็เลยแบบถ้าเกิดมีโอกาสกูอยากเป็นอันนี้คือแบบ
เข้าใจ
จริงๆถามว่าแล้วก็ไอฉายารัฐมนตรีอะไรเนี่ยจริงๆก็ผมก็เรียกตัวเองกันในช่องแชทตอนแรกๆที่แบบ
ขำๆอะ
อำกันอะไร
กูอยากเป็นรัฐมนตรีก็บอกอย่างเงี้ยเขาก็เรียกท่านรัฐมนตรีแล้วตอนนี้มัน come full circle คือทุกคนเรียกผมรัฐมนตรี
สบายใจที่จะให้เรียกต่อไหมหรือว่ายังไงอยากให้พวกเราทำตัวยังไง
ก็อย่างเคสล่าสุดก็ไปตามดู Highlight กันได้ใน YouTube ก็น่ายังลงอยู่เรื่องของข้อมูลที่หลุดรั่วไปก็ถือว่า นายอาร์ม ก็มีบทบาทเกี่ยวกับเรื่องนี้เลยแหละในการทำให้มันเป็นที่
กระพือในไทย
กระพือว่ามันสำคัญนะโว้ยไม่ใช่ว่ามันไม่ใช่เรื่องแล้วก็มีหลายๆประโยคที่ผมถูกใจมาก อย่างเช่นว่าพี่เขาก็เป็น engineer นี่ทำไม วิธีพูดเปลี่ยนล่ะ คือผมอยากรู้ว่า status ของแวดวงไอทีทั้งเพื่อความปลอดภัยอะไรก็แล้วแต่ของประเทศไทยอ่ะ มันอยู่ขั้นไหนวะ
มันไม่มีหรอก
โอ้
เฮ้ย มันไม่มีมันก็เหมือนกับประตูที่เปิดไว้แล้วอยู่เข้าไปได้เลยแบบ ข้อมูลที่มันหลุดแต่ละครั้งเนี่ย ถ้าเกิดคนไอทีดูก็จะรู้ว่า อ๋อไอ้เชี่ยก็มึงไม่กัน
ก่อนหน้านี้มันมีทั้งเรื่องโรงพยาบาลด้วยอะไรด้วย
ใช่ใช่ครับไอ้55 ล้านชื่อนี่ก็อันนี้แหละ แล้วผมก็เลยรู้สึกว่ามันเราเวลาเราดีไซน์อะไรเราไม่ได้คิดถึง security ก่อนเราคิดถึงแบบว่าโอเคเราจะทำให้มันใช้ได้ก็พอ อย่างแบบตรวจวัคซีนโควิดอย่างเงี้ยให้เราไปสุ่มเลขประชาชนถ้าเกิดเราสุ่มโดนปุ๊บข้อมูลทั้งแบบไหลออกมาเลยอ่ะคือมันเกินไป
ระบบป้องกันในอาร์มมองว่ายังไม่มีเลย
ผมว่า ผมว่าในรัฐนะผมยังไม่มีถ้าธนาคารเราก็แข็งแรงนะ
เออ อืม
เออธนาคาร
อืม
ระบบเอกชนเราค่อนข้างที่จะ
เราก็แข็งแรงใช่ใช่ ใช่ครับ
เก่งกาจ
อ๋อต้องถ้าแยกกันคือจะ
อ่า
จะไม่เหมือนกัน
ใช่ใช่
มีคนส่ง password มาให้ด้วยฮะ
<laughs> แอดมิน1 2 3 4 5 6 นะ
เออเนี่ย รัฐบาลใช้กันอย่างนี้ไง
มันเป็นอย่างนี้จริงๆมันเป็นอย่างนี้จริงๆ
เออว่ามันเอาง่ายเข้าว่า
เออเออทุกอันเลยนะแอดมิน1 3 4 5นะใช่ใช่ใช่
คือมันง่ายสุดเลย
พูดถึงเรื่องการขอทุนดีกว่า
อ่าโอเคครับ
เด็กทุกคน
ไม่ตอบได้ไหมครับ
สามารถขอทุนได้ไหม
อ๋อ
แล้วต้องทำยังไงถึงจะได้ทุนเออ
อามได้ทุนได้ยังไงอ่ะ
อ๋อโอเคโอเคเรื่องนี้น่าสนใจเพราะว่าเวลาเด็กไทยเราอยากจะไปเรียนต่างประเทศใช่ไหมพี่
เออ ใช่
อ่า
เราก็จะไปหาทุนรัฐบาลทุนอะไรอย่างเงี้ยแล้ว
ใช่
อืม
ซึ่งอันเนี้ยคือใช้
ใช่
กลับมาใช้หนี้อีก
ทุนยับ ใช้ทุนยับเลยนะสมมุติว่าพี่เรียน3ปีเขาคูณ3เลยป้า
ถูก 9 ปีต้องกลับมาทำงาน
9 ปีกลับมาทำงาน9ปีใช่ปะซึ่งตอนนั้นน่ะพี่ตอนพี่รับทุนพี่อาจจะอายุ18อะ
ครับ
อืม
แล้วแบบว่าไปเรียนเสร็จกลับมากว่าจะใช้ทุนเสร็จอายุประมาณ30กว่าละ
อืม
อืม
ซึ่งเหมือนกับ
มันเสียเวลา
ผมจะเรียกคำว่าเซ็นชีวิตตัวเองทิ้งไปตอนอายุ 18ซึ่ง
อ่า ทำงานใช้
ตอนนั้นน่ะความคิดเราอะมันยังไม่เรายังเห็นโลกไม่เยอะ
อื
อืม
แต่ว่ามันมัดขาเราแล้วทั้ง
ม
อืม
ชีวิตซึ่งอันเนี้ยเป็นเรื่องที่ผมอยากจะบอกซึ่งผมจะคงจะทำเรื่องนี้อยู่แต่ว่าทุน
อืม อืม
ที่ฝั่งนู้นอ่ะมันก็มีเยอะผมมัน
อืม
อืม
จะได้ทุนจากฝั่งอเมริกาเลยแล้วทุนพวกนี้ก็คือให้เปล่าเลย
อ๋อ
อื
อืม
แล้วเราขอยังไง
ก็คือ
ม
ก็ปกติแล้วอย่างเงี้ยครับคือในที่อเมริกาเนี่ยเขาจะมีทุนวิจัยอะไรเรื่องหนึ่งอยู่แล้ว
อืม
เสร็จแล้วอาจารย์เนี่ยเป็นคนขอเขียนโปรเจกต์ขอ
อืม
อืม
สมมติได้มา100 บาทเขาก็จะบังคับเลยว่า20 บาทเนี่ยต้องไปจ้างนักศึกษา
อ
อืม
อันนี้เป็นกฎ
เป็นกฎเป็น
ื
ของบ้าน
กฎเลย
มเป็นกฎ
เขาเลย
เป็นกฎเลยดังนั้น20บาทเนี่ยก็เป็นค่าเรียนกับเงินเดือนด้วยนะ
อ่า
เออก็คืออยู่ได้ด้วยผมเลยคิดว่าเออไอระบบเนี้ยมันดีแล้วถ้าเกิดว่าเรารู้ใช่ไหมเราอยู่เนี่ยเรารู้อาจารย์คนเนี้ยมีทุน
อืม
อืม
ก็ไปขอเขาเขาก็อยากได้แรงงานที่ไปช่วยเขาวิจัยอยู่แล้ว
อืม
เราแค่สนใจเรื่องนั้นหรืออะไรก็ได้
เราก็ได้เรียน ใช่ใช่ต้องทำเรื่องนั้นที่เขาสนใจก็เลยจะเป็นการ
อ่า
match ระหว่างเรากับอาจารย์
ส่งเมลคุย
อืม
ส่งเมลไปเลย
เหรอ
เออแล้วจังหวะมันได้มันก็ได้
แล้วเราต้องตอบแทน ตอบแทนอะไรเขาไหมเออ
ตอบแทนเขายังไง
ไม่ไม่ไม่เรา
เราตอบแทนใช้วิธีตอบแทนมาทั้งชีวิตจนเราชินไปแล้ว
ไม่ใช่หมายถึงว่าอย่างของไทยอย่างที่บอกเซ็นสัญญาต้องใช้
มันต้องใช้ทุนคืน
ใช้
ทุน
ใช้
ทุน
คืนอะไร
เงินคือ
เออ
ไปแต่ของอเมริกา
เป็นตัวเงิน
ก็
เราให้
เนี่ย
อะไรอย่างนี้
มันจะออกมาเป็นงานวิจัยของเราไง
เปล่า
อ่า
ก็คือหมายถึงว่า
ก็ทำงานวิจัยเขาให้เสร็จ
เขา เราต้องวิจัยเรื่องเนี้ยเรื่องที่เขาให้ทุนมา
ให้เขา อ่
อ่า
ซึ่งไองานวิจัยเนี้ยมันก็เป็นตัวที่เราใช้จบเลยนะ
า
อ่า
ก็คือเหมือนกับมัน win กันหมด
เราก็เหมือนทำทีสิทธ์เราไปด้วย
ใช่มัน win กันหมดเลยรัฐบาลได้งานวิจัยอาจารย์ได้เงินเราได้เรียน
เราได้เรียน
อ๋
เป็นโครงการที่ดีมากเลยนะ
อ่า
อ
เออ
แค่เราต้องเสาะหาว่ามหาลัยไหนม
จบ
ที่เรื่
ี
เรื่องอะไร
องตรงกับเรา
การเปิดทุนแบบนี้
อ่า
ซึ่งมี
เยอะมาก
ซึ่งมีเยอะซึ่งมีเยอะ
อ๋อ
ผมบอกเลย
เอออ่ะมีโอกาสอยู่มีโอกาส
แล้ว จากการที่เป็นเด็กที่สายประกวดตั้งแต่เด็กใช้คำนั้นได้ไหมเป็นตัวแทน
อืมผมว่า ก็แข่งหมายความว่าแข่ง
อ่า เห็นเพื่อนๆที่แข่งมาด้วยกันเนี่ยสุดท้ายเติบโตมาใกล้เคียงกันไหม
อุ้ยใช่เลยอย่างเด็กโอลิมปิกที่ว่าอะไรเงี้ยก็ตอนนี้ก็อยู่
เออ เออ
Google Facebook อะไรอย่างเงี้ยเขาก็ไปใช่ครับ
เช็ดแค่เอาวะ
อ๋อ
เพราะ
ไปอยู่ตรงนู้นกันหมดนะ <laughs> แต่ส่วนที่เขาต้องใช้ทุนเขาก็กลับมานะ
มาอยู่เมืองนอก อ่
อ่าก็
อะไรอย่างเงี้ยมันก็มีอยู่
า
แล้วแต่ว่าตัวเองไปเรียนด้วยวิธีไหน
มันก็มีอยู่ ใช่ครับใช่ครับ
อืมเฮ้ยมีในแชทตอนนี้กำลังพูดถึงนายเอม
โอ้ไปเล่นละ
นายเอม
อ๋อน้องชายผม
น้องชาย
เออยังไงยังไงยังไง
เขาบอกว่าเก่งอัจฉริยะกว่าในอาร์มอีกครับ
จริงเหรอ
ไม่รู้นี่เขาเขียนมา
ผมเป็นคนที่หัวผมว่าผมมีพรสวรรค์เรื่องอ่านเข้าใจแต่ผมขี้เกียจ
อ่า
โอ
ใช่ไหม
อืม
เคคล้ายผมก็เป็นคนขี้เกียจ
แต่น้องผมก็มีพรสวรรค์เดียวกันแต่มันขยัน
อ่
แล้วมัน
อ่
า
ก็จะกลายเป็น
ยิ่งขยันด้วย
า
มันเก่งมาก
เขาอยู่เมืองนอกเหมือนกันไหมครับ
ไม่ครับตอนนี้เรียนหมออยู่ที่ขอนแก่น
อ๋อเป็นคุณหมอ
อ๋
ครับ
เก่งทั้งบ้าน
อเฮ้ย
ครับ
โหนะ
แสดงว่า มันเกิดจาก DNA เหรอวะ
ผมว่ามันอยู่ที่การเลี้ยงดูของบ้านนายอาร์มนายเอ็มด้วยมั้ง
เดี๋ยวที่ ผมต้องให้เครดิตพ่อแม่นะ
งั้นย้อนไปเลยว่าคุณพ่อคุณแม่
ใช่
ผม
เลี้ยงยังไง
คุณพ่อก็จะบอกว่าเออไม่ได้ทำอะไรแต่คุณแม่ทำเยอะคุณแม่ค่อนข้าง strict แล้วก็แกก็สนับสนุนทุกอย่าง ก็คือ
ทำงานราชการหรือเอกชนปกติขอถามลึกหน่อยได้ไหมฮะ
อ๋อ ตอนนั้นแม่เป็นเลขาบริษัททั่วไปอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าฮะ
โอ้โห
แล้วก็แต่ว่าอย่างน้องเนี่ยก็พาแข่งอยากแข่งอะไรก็พาไปแข่งอะไรเงี้ย
พักแค่ ถ้า อ่า
แต่ที่สำคัญคือภาษาผมคิดว่าภาษานะ
สนับสนุน
อืม
เขาให้แม่นี่คือจะแบบภาษาอังกฤษเธอจะต้องได้ซึ่งตั้งแต่สมัยแบบ20
อืม
ปีก่อนมัน
สมัยถ้าสมัยนี้เข้าใจได้ทุกคนจะต้องเรียนภาษาอังกฤษแต่ย้อนไปตรงนั้นมันไม่
ครับครับครับ ใช่ใช่
หลายๆบ้านเขาไม่ซีเรียสไง
ได้บิ้วกันขนาดนั้นเนี่ย
ครับก็เขาก็สอนดีผมคิดว่าก็ให้เครดิตเลยแม่
พื้นฐานมาดี
ใช่ใช่ใช่
ถ้าถามลึกๆไปนะถ้าตอบไม่ได้ไม่เป็นไรนะ
อืม
ครับ
คือแบบคุณแม่อยู่ในยุคที่ ดุไหมตีไหม
อืม
โอ้แม่ผมอ่ะเขาไม่ค่อยตีแต่เขาแบบคำพูดเขาแบบเชือดเฉือนแบบว่าโอ้เออใช่ใช่คือผมอาจจะเป็นเด็กแบบว่าไปเล่นเกมอ่ะพี่
โอ้โหเจ็บเจ็บเออเออเออ ติดเกมติดเกมเออเออเข้าใจเข้าใจ
เข้าใจป่ะแล้วแม่ผมให้เล่นเกมชั่วโมงละชั่วโมงเอ้ยสัปดาห์ละชั่วโมงพี่ว่ามันอยู่ได้ป่ะเออไม่ได้ป่ะเออผมก็แบบว่าแม่อะไรอะ
เออ ไม่ได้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 ไม่มีทาง
อ่า
ไม่ได้เธอต้องไปแบบรดน้ำต้นไม้กวาดบ้านอะไร
เออ
อ่
ก่อนถึงจะเล่น
เออ
า
เกมได้1 ชั่วโมง
เออไม่ได้หรอก
เออ แล้วก็ผมก็เลยต้องไปแอบเล่นไง
อ่
อืม
เออ
า
ก็ไปตามร้าน
ใช่ใช่
ไปเล่นตามร้าน
แต่ก็เรียกว่ามีกฎระเบียบมีกรอบอยู่
มีกรอบเขามีกรอบให้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าไม่ได้แม่ผมเนี่ยผมไปแล้วนะผมไป
อ่า
ผมไปแล้ว
อย่างนี้ถ้าเราให้ลูกเราวันละชั่วโมงพอวะ
อย่าไปหาทำอย่างนั้น <laughs> ขอร้องเลยให้เขาเล่นเถอะ
ปล่อยเหรอ ปล่อยไปใช่ไหม
ไม่แต่เอาจริงไอ้ความที่ไม่ให้เนี่ยมันก็เป็นความแบบ
เออ
งั้นถามณวันเนี้ยถ้ามีลูกจะปล่อยเขาเล่นไหม
เออ
ไม่ ผมรู้ว่าไม่แน่นอนแต่ว่าไม่ใช่1 ชั่วโมงมันก็จะมีดีล3 ชั่วโมงแล้วกัน4 ชั่วโมงแล้วกันอะไรเงี้ยตามความเหมาะสมผมคิดว่าแต่คงไม่ strict ขนาดนั้น
อ่าแต่ก็จะมีกฎให้เขาอยู่
นี่เราก็พยายามที่จะถามชีวิตในอาร์มเพราะว่าเอ้ยมันก็เป็นเส้นทางที่น่าสนใจนะ
อืม
ใช่
เป็นเด็กสายประกวดนะ
อืม
ครับครับ
สายลงแข่งอะแล้วมันก็อยู่ในเส้นทางที่มันไปให้สุดอะ
จริง
อืม
เราก็ดิ้นรนส่งเมลเองสมัครหา
อ๋อไม่ไม่ผมเปล่าเปล่าไอ้ทุนเนี่ยใช่ไหมครับไอ้ทุนเนี่ยคืออาจารย์ผมจบมาจากที่นั่นพอดี
ใช่ไหม เออ
อ๋อ
แล้วผมก็ดัน
มี connection อะ
ไปถามอาจารย์ครับผมอยากอะไรนี่แล้วทางนู้นหาเด็กพอดีมันเป็นความแบบ
จังหวะทุกอย่าง
อ๋
จังหวะโชคดีแต่
มันดีหมดเลย
อ
ว่า ก็คือภาษากับ skill มันมีอยู่
ภาษา
อืม
ก็เลยพร้อมทุกอย่างมันก็เลยไปใช่ครับใช่ครับ
มันก็ส่งได้เลย
อื
อืม
มอ่ะโอเค
อืมโอเคอะวันนี้ก็น่าจะได้รู้จักกับ
ครับ
ท่านว่าที่รมต.อาร์ม
ครับผม
แล้วก็ใครที่กำลังมีลูกหรืออยากจะดันลูกไปสาย tech อ่ะ
เออ
อ่า
สายคอมพิวเตอร์เอาง่ายๆเพราะว่า คอมพิวเตอร์มันเป็นสิ่งเหมือน มันกลายเป็นพื้นฐานของ
ของคนปัจจุบันนี้เนาะ
ครับ
ทุกบ้านไปแล้วไอทีมันกลายเป็นพื้นฐานไปแล้ว
จริงๆนายอาร์มบอกว่ามาที่นี่3 อาทิตย์
อืม
แชทของนายอาร์มยังพอมีเวลานะฮะที่จะโน้มน้าวแล้วก็เปลี่ยนใจให้ลงสมัครเลือกตั้งเขายังทันอยู่นะ
ใช่
ยังทันอยู่นะ
<laughs> ใช่ใช่บัญชีรายชื่อไปก่อน
ล่าสุดผมเห็นมีคนมาดิวเขาเนี่ย
<laughs> โอเค
มีอะไรอยากจะฝากไหมนายอาร์ม
เอา
ครับ
ก็
สุดท้าย
เรื่องคอนเทนต์เรื่องอะไรออนไลน์ตอนนี้
ครับ
Subscribe ช่องผมด้วยนะครับ
ปีนี้จะได้เห็นอะไรแบบพิเศษพิเศษหรือมีอะไรไหม
เลี้ยงกาแฟด้วยนะครับ
ไม่มีครับเวลาก็คือเอาเท่าที่ทำมาเลย
โอเคเท่านี้เท่าหัวหมุน
กำลัง
ครับ
แล้วใช่ไหม
happy กำลัง happy
ครับผม
โอเค
ส่วนใหญ่ก็อาทิตย์ละครั้ง
2 ครั้ง
อาทิตย์ละ2 ครั้งวันไหนบ้างนะฮะวัน
วันพุธกับวันเสาร์ครับ
โอเคประมาณ 3 ทุ่มใช่ไหม
โอเค
วันเสาร์ 3 ทุ่มวันพุธเช้าเลย9
3
โมงเช้า
9 โมงเช้า
ครับ
แล้ววันที่ไทยนี่ยังใช้เวลาเดิมไหมฮะ
สาม
วันที่ใจไม่ได้ทำอะไรเลยครับ
ไม่ทำแล้วนะโอเคโอเค
ช่วงนี้ก็ช่องก็จะปิดๆไปหน่อย
พักผ่อนพักผ่อน
ครับครับ
โอเคโอเค
พักผ่อนพักผ่อน
ให้นายอาร์มพักก่อนนะทุกคนนะ
ครับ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 
ขอบคุณนายอาร์มนะครับ
ขอบคุณครับขอบคุณนายอาร์มครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณมากครับ
สัปดาห์หน้าพี่แจ๊คใครมามีไหมฮะ
โอเค
เดี๋ยวหามาแทนครับทั้งคู่เลย
มีโอกาสที่ปุบปับคุณจะมาทันไหม
อยู่มาเก๊า
อ๋อเออว่ะใช่
ไม่ทันไม่ทัน
อ๋อ
ใช่ไม่มีปัญหา
ผมอยู่หัวหิน
ในอาร์มยังอยู่เบอร์ใจ ไม่ใจกับผมเลย
<laughs> ชวนมาจัดรายการนะ
หยอกเล่นหยอกเล่น
ชวนอาร์มเป็นดีเจหรอ
ว่างๆอยู่
อาจจะเป็น
แนนดาวแนนดาว
เดี๋ยวจันหน้ามาดูแล้วกันอาจจะมีสาวๆโบแซงเดี๋ยวว่ากันไม่รู้เหมือนกัน
หรือว่าโบแท็กไปเลยเปิดตัวไปเลย โอเคโอเค
โอเคขอบคุณนายอาร์มอีกรอบนะครับ
ขอบคุณ
ครับผม
เจอกัน
ครับ
ครับ
จันทร์หน้าครับทุกคนครับ
เดินทางกลับปลอดภัยครับ
ลาครับลาครับสวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ
Everybody
ดูคลิปจบแล้วอ่ะอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe Subscribe ให้ด้วยนะครับ
ต รงไหนตรงไหนอ่ะ
นี่กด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 
ตรงนี้ กดโอ้ไม่เอาจะกดเอาไว้ ไปดูดออกเองนะ
ใต้โต๊ะทำงาน